สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว New Yaris ATIV นะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวโมเดลนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะพูดนะครับ ก็อยากจะช่วย ให้กดติดตามช่องนะครับ ให้ผมหน่อยนะครับ หรือว่าสนับสนุนช่องโดยการซื้อของ ใต้ล่างคลิปนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ครับใน Shopee ครับ ที่ผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นการช่วย สนับสนุนช่องผมนะครับ โดยคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องเบรกดังนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะครับ ที่ผม ไปเคลมเรื่องเบรกมานะครับ เรื่องเบรกดังนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย แอดไลน์มาหาผมเยอะมากๆเลยนะครับ ทางแอดไลน์มาแล้วก็พูดคุยกันที่ช่องนะครับ ในคอมเมนต์นะครับ ในใต้คลิปกัน ก็ถามกันเพียบเลยว่า มาทำที่ไหนซ่อมที่ไหนทำไมศูนย์ของผมซื้อมาเขาไม่ยอมซ่อมให้หรือเคลมให้ นะครับ ผมแนะนำนะว่า ให้ให้ถ่ายคลิปนะหลายๆคลิปเลย นะครับ เก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็แจ้งไปที่ช่างที่ศูนย์นะครับ ให้ช่างที่ศูนย์รู้ว่ามันเป็นแบบนี้นะ มันดังตอนนี้นะ มันดังแบบนี้ มันดังช่วงเช้า มันดังล้อหน้า มันดัง ตรงเบรกหน้าอะไรเงี้ยครับ แบบเบรกซ้ายล้อซ้ายหน้าขวาหน้า นะครับ เอาแบบให้ละเอียดเลยนะครับ เก็บรายละเอียดให้ครบเลย นะครับ แล้วก็ส่งให้ช่างนะครับ ให้ช่างที่ศูนย์ แต่ถ้า มันยังไม่ได้อีก นะครับ ก็ แนะนำให้ไปที่ศูนย์ใหญ่ของจังหวัดของท่านเองนะ ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหน ผมว่าศูนย์ใหญ่เนี่ยเขา รับเรื่องแน่นอนนะครับ สำหรับผมว่าผมออกศูนย์ใหญ่ของจังหวัดอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สบายไปนะครับ มีปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆนี่ก็ แก้ได้รวดเร็วนะทันใจแล้วก็แก้ได้ตรงจุดนะครับ รถใหม่นะครับ มันก็ต้องไม่มีปัญหานะ นะ มันต้อง มันต้อง perfect อะนะ อะไรก็ก็เก๊กเก๊กผมแนะนำว่าให้ถ่ายคลิปเป็นวิดีโอไว้นะ แล้วก็แจ้งศูนย์นะ
หืม ครับ
สำหรับ ของผมนะ ผมออกที่ โตโยต้าพาวิเลียนนะครับ ที่จังหวัดระยองนะ ถ้าใครอยู่ ถ้าใครอยู่แถวแถวนี้เราอยากจะมาแก้นะครับ ก็เข้ามาแก้ที่นี่ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าช่างนี่แบบ ถือว่าแนะนำได้ดีมากๆนะครับ แล้วแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะครับ มันมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราเองด้วยแหละนะครับ ไปหาข้อมูลนะครับ ถ่ายข้อมูลไว้ให้เขา นะครับ บอกข้อมูลที่ตรงนะครับ เขาก็วินิจฉัย ข้อมูล นะครับ เกี่ยวกับ ปัญหาของรถได้ถูกต้องนะครับ เขาเลยแก้ได้ถูกจุดนะครับ เอาเป็นว่าเรื่องเบรกดังนะครับ ตอนนี้ครบสองอาทิตย์แล้ว เงียบกริบนะครับ ไม่มีดังเลยซะแอะนะครับ ไม่มีเลยนะสักนิดเดียว ตอนนี้รถเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ บางคนบอกว่ามีปัญหาตรงหน้าคอนโซล มันดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก บอกว่ามีเบาะเสียงดังคือคือมีคนบอกว่าที่ปรับสูงต่ำปรับไม่ได้นะครับผมก็บอกอย่างที่บอกแล้วครับ คุณเก็บรายละเอียดให้ครบเลยนะ แต่คลิปนี้ก็จะมาพูดเรื่องเบรกดังเป็นหลักแหละนะ ว่าตอนนี้สองอาทิตย์แล้วไม่ดังนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปไปทุกอาทิตย์เลยนะครับ ให้ครบประมาณหนึ่งเดือนนะครับ พอหนึ่งเดือนมันไม่ดังแล้วเนี่ย ก็ถือว่ามันหายขาดแล้วกันนะครับถาวร โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเรื่องเบรกดังนะครับ ก็เข้าไปแก้กันได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ของท่านนะครับ